เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน
นี่คือคำขวัญประจำจังหวัด โดดเด่นเห็นชัดอยู่คู่ชาวพัทลุง ช่วยกันสืบสานช่วยกันจรุง ดูแลปรับปรุงให้รุ่งอร่ามงามตา ส่งเสริมสืบสานในด้านของศิลป์ คือศิลปินหนังตะลุงมโนรา สืบทอดต่อไปให้ข้าวเต็มนา รุ่นปู่รุ่นย่าทำมาหลายอายุคน น้ำตกสวยพร้อมด้วยมีแหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงามเลื่องลือไปทุกแห่งหน เขาอกทะลุงไม่รู้กลมกลมนายน มีเขาชัยสน ระอุมีน้ำพุร้อน ให้สิ่งเหล่านี้อยู่คู่จังหวัด ช่วยกันป้องปัด อย่าให้ทำลายตัดตอน ของดีทั้งนั้นเหมือนดังคำขวัญแน่นอน อย่าให้บั่นทอนให้อยู่คู่ฟ้าเมือง
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품 격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불통한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. What I say? 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일.
Sexy lady. 오빤 강남스타일.
สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับโรงเรียนวัดทุ่งยาวนะครับ
น้ำตกสวยพร้อมด้วยมีแหล่งนกน้ำทะเลสาบงามเลื่องลือไปทุกแห่งหน เขาอกทะลุงไม่รู้กลมกลมหน้ายน มีเขาชัยสน ระอุมีน้ำพุร้อน ให้สิ่งเหล่านี้ อยู่คู่จังหวัด ช่วยกันป้องปัด อย่าให้ทำลายตัดตอน ของดีทั้งนั้นเหมือนดังคำขวัญแน่นอน อย่าให้บั่นทอนให้อยู่คู่ฟ้าเมือง
ตกอย่างแท้จริงนะครับโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีแห่งนี้พัทลุงสไตล์นะฮะโอ้โหเนี่ย สุดยอดทีเดียวนะครับเชิญ commentator จากท่านคณะกรรมการครับ อาจารย์มาศรีครับเชิญครับ
ค่ะก็ก็ถือว่าเป็นการผสมผสานนะคะระหว่างศิลปะของความเป็นท้องถิ่นกับความเป็นสากลนะคะใช้ยิมนาสติกมาผสมผสานกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมได้ดีเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่อยากจะ จะจะติงนิดหนึ่งนะคะเพื่อว่าไปแสดงที่ไหนแล้วมันจะได้ดูสมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะคะ ชุดที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะคะ สิ่งที่จะติงก็คือท่อนล่างที่เป็นสีขาว นะคะ ความจริงแล้วโจงกระเบนเนี่ยเป็นโจงกระเบนสำเร็จรูปอยู่แล้วนะคะมันมันคงไม่โป๊ถ้าเราจะไม่ใส่กางเกงถูกไหมคะหรือถ้าจะใส่น่าจะเป็นสีครีม นะคะเขาไม่เรียกสีเนื้อนะเดี๋ยวเชย
ครับ
<laughs> ต้องเป็นสีครีมนะคะแต่ถ้าพอเป็นสีขาวแล้วมันจะทำให้ดูเหมือนว่ามันจะลอยขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ส่วนชุดยิมนาสติกนะคะความจริงแล้วถ้าเราดูการแข่งขันในระดับนานาชาติของการเล่นยิมนาสติกเนี่ยมันจะมีชุดยิมนาสติกที่เป็นของสากลนะคะอย่างเช่นสีม่วงเนี่ยถ้
ครับ
มันจะเป็นชุดสีม่วงทั้งหมดที่ที่ไม่มีกางเกงสีดำตัวนั้นอยู่เนี่ยโอ้โหหนูทำได้ยอดเยี่ยมมากเลยวันนี้ให้กำลังใจค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์มารศรีครับท่านต่อไปครับ คุณสุธรรมครับจากไทยรัฐนะครับ
ครับก็เป็นความผสมผสานระหว่างความนุ่มนวลกับความแข็งแรงนะครับเป็นของแปลก
ครับ
ที่พวกเราสมควรจะชื่นชมแต่เสียดายนิดหนึ่ง ผู้ชม หลายท่าน คงจะไม่ได้ชม อย่างละเอียดถี่ถ้วนเพราะว่ามีสิ่งที่บดบังไว้นะครับ ก็เสียดายด้วยแต่ว่า โดยทั่วไปแล้วดีมากครับ
ขอบคุณนะครับนี่เป็นความสามารถจากโรงเรียนวัดทุ่งยาวสิริราชสามัคคีครับนะฮะทีมที่สิบไปแล้วทีมที่เก้านะฮะ